น้ำอีหยังล่ะเธอ
น้ำซั่วจ้า
น้ำซั่ว
ค่ะ
ลวกผักข้าวปุ้นพี่น้อง กินได้ทุกอย่างครับผม ลูกสาวค่อย ข้าวปุ้นก็กิน มากินข้าวปุ้นนำกัน แค่ว่าก็ลวกผักผักบุ้งเก็บเอาอยู่หน้านี่แหละกับกะหล่ำหัวเดียว เครื่องหัว แล้วเพิ่นก็เฮ็ด น้ำซั่วเพิ่น น้ำซั่วใส่น้ำปลาร้าใส่กะปิบ่
จ้า
ใส่ต้นหอม นิดนึง เอา มาเด้อเฮ็ดกิน บ้านๆเฮานี่ล่ะเอาแซ่บๆนำกันครับผม นี่แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่จ้า
บ่ได้ใส่ <laughs> บ่ได้ใส่อันนั้นให้เพิ่น นะ ยังก็ บ่แซ่บ
แซ่บ บ่แซ่บ
แต่ว่าพริกถึงตาลูก
บ่แซ่บจั่งใดเฮ็ดเองก็ดอก
ใส่น้ำตาลนำใส่ผงนัวนำแต่ว่าแพ้ว่า เราบ่ค่อยมักผงนัวคือยังแต่หน่อย
มา บ่แซ่บจั่งใดแซ่บกะด้อบัดนี้
ทุจ้า เออกิน เอาน้ำหยอดลงหน่อยมันจะได้ลื่นๆ
บ่
อร่อยไหม อร่อยไหม
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะ
ผม ไปเล่นขี้ดินมา ก่อนอื่นเราก็ต้องปรุงก่อนครับผม
ช่วงนี้ก็สิยาก นำไร่นำนาแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ทันได้แล้วข้าวอยู่มื้อแลงก็สิขน
จ้าจ้าโอเคเก่งมากลูก
จ้าละ ตาหน่อยขนมื้อแลง
กระจังสิฟาดเอาครับผม สิหาข้าวเจ้ามาฟาดนี่แหละพี่น้อง หาญาติพี่น้องเจ้าของนี่แหละมาฟาด
มันบ่หลาย
เดี๋ยวตอนเย็นก็สิขน นี่ใส่ปรุงรสปรุงจังซี่เด้อพี่น้อง เก็บไว้ข้างล่างก่อน
แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่
ข้าวปุ้น อีป้านอนอยู่บ่ เดี๋ยวจังเอิ้นอีป้ามากินน้ำ เฮ็ดง่ายๆครับผม ผักหยุมเลย ผักแพรว่าลวกผักบุ้งเก็บเอาอยู่หน้าเนี่ย ยอด เกี่ยวเขามันอาจสิยอดบ่งาม โอ้ใส่กะปิฮอดใส่ฮอดกระชายพร้อมบ่เธอ โอ้คือเฮ็ดเท่แท้วะ ใส่น้ำหลายๆ
แม่นใส่น้ำหลายๆแซ่บ
ฮะ แซ่บๆนำกัน อ้วนนะอุ้ย
อืม
เฮียใส่กางเกง
เปลี่ยนใหม่เด้อ
เฮียหน่อยๆนึงเดี๋ยวสิได้ค้นเขาอยู่
แซ่บหำเด้อ พริกเผ็ดกะด้อจะแม่นใส่หลาย
ข้อยไปกินพริกอยู่เฮียนป้านวลบ่เผ็ด
ติ
พริกเราซื้อเอา พริกซื้อบ่พริกปั่นแหม มันก็เลยบ่เผ็ด
พริกนำตลาดเราบ่ค่อยเผ็ดหรอก
ถ้าพริกเฮานี่อุ้ยสุดยอด
ใส่หน่อยเดียวก็เผ็ดพริกตาหน่อยกว่า
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้พี่น้องตาหน่อยก็คั่วให้50 บาท100บ่ต้องซื้อเป็นโลก็ได้ แซ่บ แซ่บแซ่บ ให้แดดให้เซาแดดก่อน
พี่น้องสังเกต เน่ๆเด้อ ถ้าหิวถ้ากินสิบ่เว้าบ่ปากหยังสิบ่เล่นพร้อม ถ้ากินแนวเพิ่นมัก เพิ่นมักอันนี้เด้อพี่น้องเพิ่นมักข้าวปุ้น
มักข้าวปุ้นมักไข่ กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซื่อๆเนี่ย
กินหมดเป็นปั้นพุ่น ป้อนข้าวกินเยอะ บ่แม่นกินหน่อยเด้อพี่น้อง กินข้าว
เพิ่นกินแล้วถ้าแม่มาป้อนเพิ่นก็กินอีก กินได้ตลอดเวลาแน่ๆ พุ่นนม
ก็เบิ่งหน้าติล่ะ
มื้อนี้บ่ทันได้กินยาวิตามินอยู่
ผักบุ้งนาเอามาลวกจั่งสิแซ่บ เขาเอิ้นซาวอ่ะ จักหน่อยก็แปนหมดแล้วพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่ แม่แม่แม่
อ๋อ
กินกิน
มันเต็มปากแม่อยู่แม่จ๋าบ่ได้
เขาเจ้าก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาก็เริ่มแก่ เริ่มตาก พี่น้องเดินทางมา นำบ้านเฮาก็ระมัดระวังแหน่ครับผมเพราะว่า ลางหมู่บ้าน บ่แม่นลางหมู่บ้านหรอกลางบ้าน ทุกๆบ้านนะเขาเจ้าก็ตากข้าวนำถนนเนาะ ก็ระวัง เพราะว่าถนนมันก็อาจสิแคบลง
ด้ายสายสิญจน์มันบ่แม่นข้าวปุ้น
บักพริกแหม สุดยอด แย่ๆกับไปโรงเรียน เอาอีกแม่ แซ่บปะแซ่บเสยปะพี่น้อง
ไผเฮ็ด
เอากระชาย เครื่องแซ่บเครื่องเผ็ด
ไผเฮ็ดให้มันรู้ไปว่าดูนี่
พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทย อยากกินข้าวไหม้ก็โทรมาบอกพ่อบอกแม่สีไปให้เด้อ
นึกว่าแต่สิบอกโทรมาบอกตาหน่อย
โทรมาบอกตาหน่อยก็ได้อยากได้ข้าว
เพชรมีแต่ข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
อ่า
กินแน่เถอะขอบคุณค่ะ
นี่ไงน้ำตัวเอง เอาเทใส่เนี่ย
มันบ่เย็นมันบ่เย็น
เดี๋ยวแม่ทำให้ มันมันเย็น
อ่ะเย็นเย็น
นี่ เย็นเหมือนกัน จับ เผ็ด บอกว่าจะใส่หลายจะใส่หลาย
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ เผ็ด
ผู้ใดบ่ฝากเงินมา ให้พ่อแม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ฝากมาจะใส่ปุ๋ยใส่หยังก็บ่ต้อง มาเอาข้าวเด้อ แม่นบ่เฒ่า
มาเอาคือเก่าแล้วเนาะ ลองเน่ๆไปยุ่งเทพดูเน่ๆบ่ฝากเงินมาให้ดูเจ้าสิสีข้าวให้บ่ ย้านแต่ไปส่งฮอดหม้อง
ให้คือเก่าแล้วลูกข่อย
เนี่ยเพิ่นก็สิให้คือเก่าดอกลูกเพิ่น
จั่งใดพ่อแม่ ก็ฮักคือเก่าล่ะ ให้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกุ้มก็พอแล้วเนาะ
บ่ได้หวังเงินนำลูกดอก เนาะ
เลี้ยงเขาใหญ่ไปสร้างครอบครัวบ่เป็นปัญหาต่อสังคม
เพชรบ่เคยหวังเด้พี่น้องเงินนำลูก
ให้เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เนาะ
ย้านแต่ลูกบ่อิ่ม ไปไสก็สิคิดนำอำลำอำลำอยู่น่ะย้านลูกบ่มีเงินกิน ย้านบ่มีข้าวกินบ่มี เพิ่นแฮ่งกินได้
สิสอน ให้รู้จัก ป้องกันเจ้าของ โลก มันก็สิเปลี่ยนไปหน้า พ่อแม่อาจสิบ่ทัน รุ่นนี้เนี่ย โทรศัพท์พู้นแหล้วใช้มือเคลียร์เลยเคลียร์เทิงฟ้าเลย เนาะ ใส่แว่นตาเคลียร์เอาเลย กด ตับ
ค่อยค่อยกิน มึงอิหยังติดมือเนี่ย บักพริกติรึอิหยัง
สิสอนลูก สร้างปัญ เอ้ย สร้างประโยชน์บ่ได้ก็อย่าสร้างปัญหา บ่ว่าสิอยู่องค์กรใด
กิน
ให้เป็นคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อน
มักข้าวปุ้นคือแม่เด้เน่ๆ เห็นบ่ได้เด้พี่น้อง หยิบกินอย่างเดียว
โอ้ย
แม่มักกินข้าวปุ้น
แม่เฮ็ดจั่งซี้แซ่บกว่า
เฮ็ดน้ำยา
เฮ็ดน้ำยา น้ำยากินเทื่อเดียวมันเบื่อ
เห็นบ่เริ่มอิ่มแล้วเริ่มลุก
มิน
<laughs> เหม็น ปลาร้ามันบ่ได้เหม็นปานนั้นลูก ฉีกกินเลย เหม็นอิหยัง ปลาร้าแนวแซ่บบ่รู้บ่ เดี๋ยวแม่สิฉีกให้กิน ใหญ่ขึ้นน่ะ พี่กินในพี่อย่าไปเก็บกินในหั้น
ก็เพิ่นสิเหม็นแม่เพิ่นกวางปลาร้า
ยามเรากรอกปลาร้าจั่งซี้เหม็นเหม็นโลดเด้พี่น้อง
บัดนี้เพิ่นย่างไปใกล้ๆไปเล่นใกล้ๆเหม็นก็เลย
เหม็น
บ่ได้บอกว่าให้บอกว่าเหม็นอีหยังเด้
เพิ่นสิอุดดังเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิว่าเหม็น
เพิ่นสิเหม็นเอง
แต่บ่เคยสอนลูกเด้พี่น้องว่าให้เพิ่นเหม็น เพิ่นเหม็นของเพิ่นเองเด้ เพิ่นนอนอยู่ในอู่น่ะคือจั่งเพิ่นนอนเพชรก็ฟ้าวกรอกปลาร้าแม่นบ่เพิ่นตื่นขึ้นมาเนี่ยเพิ่นได้กินเพิ่นก็สิบอกเลยว่าเหม็น มัน
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดอะไร
เผ็ดหยัง
เผ็ดกระเพาะเหรอ อุ้ยแซ่บ
แซ่บบ่ดูว่าดูแซ่บ แซ่บ ว่าดู
ตะ
แซ่บมันบ่ตกดอก
เหลือบ่เฮ้ย แล้วบอกไปนวดมากิน
ยกไปแล้วโลด
ไปนวด นอนอยู่
เลานอนเลา ปวดหัวเลากินยา
กินยา โอ้ยขอเอี่ยมขอโทษเด้อพี่น้อง
โต โต
โต สิงโต
เสียนะลูก ไม่คล้ายสิงโตเหรอ
กิ
เสือ
เสีย
หมาหน่อย ผู้ใดฮักลูกคือข่อยแน่พี่น้อง <laughs> ข่อยหลงลูกข่อยแฮง ข่อยหอมยามมื้อคืนตื่นขึ้นมาดึกๆข่อยก็หอม
เออ
เนี่ย สิลงไปไสไปลงไป
ไปเลย
อึ๊บอ๊บ ไปก่อนพี่น้องเพชรที่ยกอันนี้ไปให้ป้านวลก่อน
ไปพี่น้องไปก่อนแซ่บหลายครับผมผู้ใดเฮ็ดว่าสั่นก็จะว่า จวดจวด